เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้ผมก็มารีวิว Oppo Reno 5 5G นั่นเองผมก็สำหรับเครื่องนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ถือว่าแบบมาแรงพอสมควรเลยนะผมว่า <laughs> คือมันรองรับ 5G ด้วยแหละในราคานี้นะผมโอเคก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะผมก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะผม ก็รับชมกันต่อเลยนะครับผมโอเคมาถึงเรื่องสเปคของ Oppo Reno5 5G นั่นเองผมก็ตัวนี้เป็น 5G นะฮะหน้าจอแสดงผลจะเป็น AMOLED ขนาดอยู่ที่ 6.4 นิ้วความละเอียดนะฮะอยู่ที่ Full HD Plus หรือว่า 1080p คูณ 2400 พิกเซลนั่นเองนะผมอัตราส่วนนะฮะอยู่ที่ 20:9 นั่นเองนะผม ส่วน refresh rate หน้าจอนะฮะอยู่ที่ 90 Hz กันเลยทีเดียวนะผมผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะส่วนความหนาแน่นนะฮะอยู่ที่ 410 ppi นั่นเองนะผม ถือว่าดีอยู่นะส่วนเรื่องสีนะผมก็ผมมองว่าก็ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะเรื่องสีอะไรประมาณนี้ feeling ก็ลื่นเลยนะเพราะว่ามันเป็น 90 Hz นั่นเองนะครับแล้วก็สีสันนี่ไม่ต้องพูดเลยครับ AMOLED สีแบบ จี๊ดๆเลยนะโอเคส่วนกระจกหน้าจอนะฮะจะเป็น Corning Gorilla Glass 5 นั่นเองนะผมแล้วก็ความสว่างของหน้าจอนะฮะตัวนี้อยู่ที่ 600 ถึง 700 nits กันเลยทีเดียวนะผมก็ CPU นะฮะตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเป็น Snapdragon 765G สถาปัตยกรรมอยู่ที่ 7 นาโนเมตรนั่นเองครับผมก็สำหรับ CPU ตัวนี้ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะฮะเป็นซีรีส์ท็อปๆของรุ่น 7 นั่นเองนะผมก็ถือว่าดีอยู่นะหรือว่าถ้าได้เป็นซีรีส์ 8 นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผม <laughs> แล้วก็การ์ดจอนะฮะจะเป็น Adreno 620 นั่นเองนะผมส่วนแรมนะฮะตัวนี้ให้อยู่ที่8 กิกนั่นเองนะฮะเป็น LPDDR4X ด้วยนะครับผมส่วนความจุนะฮะจะเป็น128 กิกเป็น UFS 2.1 แต่ว่าตัวนี้นะมีข้อเสียนิดหน่อยนะผมก็คือไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้แล้วนะฮะส่วนในเรื่องกล้องหลังนะผมก็ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 4 ตัวนั่นเองนะฮะ Quad Camera เลนส์หลักนะฮะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.7 ส่วนเลนส์ Ultra Wide นะฮะความละเอียดที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2 ส่วนกล้อง macro นะฮะความละเอียดที่ 2 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายนะฮะความละเอียดที่ 2 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 นะผมก็เป็นกล้อง Depth Sensor นั่นเองนะผมส่วนงานวิดีโอนะฮะตัวนี้ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 frame rate กันเลยทีเดียวนะผม <laughs> เริ่มพูดติดๆขัดๆแล้วแล้วก็มี Full HD 60 เฟรมด้วยนะผมก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมก็ ถ่ายได้ 60 แล้วก็ 30 frame rate กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มี 720p 30-60 frame rate ด้วยนะฮะ ส่วนกล้องหน้าผมก็ตัวนี้ให้อยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 งานวิดีโอนะฮะ ตัวนี้ก็กล้องหน้าก็ถ่ายได้ Full HD 30 frame rate นั่นแหละฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเยอะนะผมก็สำหรับกล้องหน้านะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยผมก็คืองานวิดีโอตัวนี้ให้มาได้เยอะพอสมควรเลยนะผมก็ได้ 4K ด้วยนะฮะผมก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ แล้วก็การเชื่อมต่อนะฮะตัวนี้ให้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.1 แล้วก็มี NFC ให้ด้วยนะฮะ ส่วนพอร์ตชาร์จนะผมก็ตัวนี้เป็น USB Type C เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมก็ นั่นแหละฮะเป็น Type C เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ฮะรองรับ 5G แน่นอนอยู่แล้วนะผมก็ <laughs> เป็นอะไรที่สุดๆเลยนะผมแล้วก็ตัวนี้ผมก็ยังมีรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรอยู่ด้วยนะผมก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมก็มือถือหลายๆรุ่นก็ได้ตัดไอตัวรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรเยอะพอสมควรเลยนะฮะส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะฮะตอนนี้อยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมนั่นเองนะผมก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะผมก็ใช้งานทั้งวันได้เหลือๆนะผมก็คือถ้าเล่นเฟซเล่นไลน์อะไรอย่างนี้ทั้งวันก็น่าจะอยู่ไหวนะฮะส่วนตัวนี้ฮะรองรับชาร์จไวเป็น Super VOOC Flash Charge 2.0 นั่นเองนะผม 65 วัตต์นั่นแหละฮะระบบปฏิบัติการนะฮะเป็น Android 11 ครอบด้วย ColorOS เวอร์ชัน11.1 นั่นเองนะผมโอ้โหเป็นอะไรที่แบบคล้องจองกันเหลือเกินนะผมก็ ColorOS เป็นเวอร์ชัน11 กับ Android 11 ด้วยนะผมก็คือผมก็ยังงงๆเหมือนกันนะฮะอยู่ดีๆจากเวอร์ชัน7 ใช่ไหม ColorOS เวอร์ชัน7ก็โดดเป็น 11 เฉยเลยแล้ว 8 9 10 ไปไหนฮะ <laughs> ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละฮะส่วนน้ำหนักนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 172 กรัมนั่นเองนะฮะส่วนเรื่องของสีนะผมก็ตัวนี้มีอยู่ 2 สีนั่นเองครับผมสีแรกก็คือ Galactic Silver นั่นเองนะฮะเป็นสี ที่ผมถ่าย insert อยู่นั่นแหละฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งนะผมก็จะเป็นสี Starry Black นั่นเองนะผมส่วนราคาของ Oppo Reno 5 5G นะฮะตัว RAM 8 ROM 128 GB นะฮะราคาอยู่ที่ 13,990 บาทนั่นเองครับผมก็นี่เป็นราคาเต็มนะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็สำหรับ Oppo Reno 5 5G นะครับก็เป็นอะไรที่เท่าที่ผมดูมานะผมก็เป็นอะไรที่ดีพอสมควรเลยนะฮะมีโหมดกล้องหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็โหมด การสั่นอะไรต่างๆนะผมก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะผมก็ ประมาณนี้นะฮะก็สำหรับรุ่นนี้นะผมก็สำหรับรุ่นถัดไปนะผมก็รอดูนะผม <laughs> คือผมก็ยังงงๆกับช่องตัวเองเหมือนกันนะว่าลงอะไรกันบ้างนะฮะก็นั่นแหละฮะก็พยายามนะฮะช่วงนี้ก็ถ้าเกิดพูดอะไรผิดก็กราบขออภัยกันด้วยนะผมคือช่องผมก็อาจจะลงแบบคลิปข่าวสารบ้างแล้วก็คลิปรีวิวนะฮะช่วงนี้มีอยู่2อย่างนั่นเลยนะผมก็คืออารมณ์เหมือนช่องผมแบบจะลงอะไรก็ลงนะฮะก็ประมาณนี้ผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็พอแล้วนะฮะ โอเคฮะก็บ๊ายบาย